Channel แล้วผมขี้เกียจเปิดหน้านะครับ ใช่ขี้เกียจอะ และนี่คือการเล่นของผมนะครับ อืม เอ่อไม่ต้องไปสนใจดาวนั่นหรอก ธรรมดาเอาไว้ตกแต่งอะ แล้วไอ้นี่ด้วย จะนึกเลย และนี่คือของเพื่อนผมนะครับ แล้วทำไมถึงผมได้เองเงินพวกก้อนนี้อ่ะ แต่ว่าผมมีการเล่นแค่นิดเดียว <coughs> เดี๋ยวพี่อธิบายนะไอ้น้อง ก็คืออะ เพื่อนก็คือเพื่อนคนเนี้ย เพื่อนผมเนี่ย มาให้ พวกเนี้ย อย่างเมลอนทอง หรือไม่ก็เรนโบว์ และก็เป็นมูนด้วย บางทีเพื่อนอาจจะให้บางอันก็ประมาณเนี้ย แต่ว่าเพื่อนค้างไอ้นี่ไว้ทำไมไม่รู้ แต่ที่รู้คือเกมแหละ แล้วทำไมของผมเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็คือว่าตอนเริ่มเกมก็คือ โคตรจน แต่ตอนนี้ผมก็ เป็นพันล้านแล้วไงล่ะ ก็เลยแต่ว่าเพื่อนผมอะไปเป็นแสนล้าน เออ ผมก็เลยมีแค่ประมาณนั้นนั่นแหละ ผมเรียกว่าน้อยก็ได้นะ บ้านผมไม่ได้รวยขนาดนั้นหรอก นะครับ เค โอ โอริโอ ว่าไง เอาไอ เค โอ เองไปไหนล่ะ ไปด้วย ไปด้วย
เละไหมนะ
อ่า โถยพรีเมียม อดได้ซื้อเลย มีแต่แครอท สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ orange tomato corn seed เฮ้ย ไอ้ mushroom ก็มีนะ แต่ว่าไม่ค่อยดีหน่อย ไม่ที่กากิน ไม่ต้องบอกเลยว่าผมเอา banana พวกนี้มาจากไหน สปาร์ตา เลยนี่ด้วย สปาร์ตัน ความจริงก็บลัดบูนแล้วแหละ ไปดูที่ไลฟ์สดก็ได้ หมายถึงไลฟ์สดภาพนะ <laughs> อ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง อืมพริกก็ดูสวยดีนี่วะนาย
เอาระเบิดไปทำไมอะ
งับ แข็ง แข็งไม่พอ โคตรเผ็ด กินเต็มหน้า กินชาตินี้ อิ่มชาติหน้า กินชาตินี้ อิ่มชาติหน้า แล้วเองจะทิ้งไอ้นี่ไว้ทำไมเออ จริงไหม เนี่ยครับ ทุกๆเช้ามันจะรีสตองทุกวัน แล้วเพื่อนผมก็คือ เดินหนีแหละ แป๊บ อ้อไม่ได้เดินหนี ก็แค่ย้ายของพวกนี้
โอ้ยมันต้องเละมาก
มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ไปวางไว้ตรงนู้น เออ แต่ว่าทำไมมันมีแต่ไอ้นี่ แล้วอันนี้เหมือนกับโคโคไดเลย ได้จริง โอ้ยผมอยากได้ไอ้เนี่ย Moon Melon Rainbow เออ Moon Melon Rainbow Moon Melon Rainbow Cheese Frozen เออ
คิดดูดิ
ต่อไปก็คืออันนี้
เศษชิ้นเนื้อ
ที่พิเศษก็คือ เป็น Moon Creator ใช่ใช่ใช่อ่ะไม่ต้องเป็นห่วงว่าเพื่อนผม จะเป็นไรนะ แต่ว่าไม่ต้องคิดว่าผมจะขโมยนี่เพราะว่าดู ใช่ ผมเหลือหนึ่ง Robux แล้วอะนับหนึ่ง Robux เอาไว้ช่วย <sighs> มันจะแหลกกว่าเดิมเพราะว่าไอ้นี่นี่แหละ ยาวกว่าเพื่อนผมอีก ใช่ยาวกว่าจริง อืม ไม่ได้เข้าใจว่าเพื่อนย้ายไปตรงนู้นทำไม ไม่รู้แต่ว่าที่รู้คือ มีไอ้นี่ไว้โชว์ทำไมโดยที่มันเป็นราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเออใช่ จริงผมก็วางไว้ตรงนั้น ตกแต่งหนา <sighs> แล้วไอ้นี่มีไว้เพื่อ เพื่อ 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 บอกก่อนว่าเพื่ออะไร ไงเนี่ย มีไว้เพื่ออะไร อืม อืม แล้วไอ้นี่มันหมายถึงว่าจะให้ทำไม
รู้จักบ้านได้ไง
จะให้ทำไมเออ จริง ให้ทำเพื่ออะไรโดยที่มันไม่มีประโยชน์บ้าอะไรเลย เออ ใช่ไหม มันไม่มีประโยชน์เลยอะ และก็ความดีเหรอ ช่างเถอะ นั่นก็ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เคโอ ไอ้เคโอ นายโดนขโมย แต่ยังไม่ต้องเป็นไรหรอก รอดู เค โอ เค โอ โอเค เออไม่ค่อยเข้าใจกับภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังพูดได้อยู่ อือฮึย้าย
อืม
ไอคนที่อยู่ด้านเนี้ยเห็นเขา พอเขากดไอตรงนี้ใช่ไหม เขาพอมองไปตรงนี้แล้วพอกดตรงนี้ หรือไม่ก็กดเป็นเคาน์เต็ด ก็คือเวรกรรมเลย ต้องแล้วเผลอกดเสีย Robux อีก
มึงดูดิดูหน้าดิ
เวร กรรม ก็ดูดิ มันใหญ่แค่ไหนอะ จะให้ทำไง
เวนดูหน้าดิ
ก็แค่เอา
โอ้ย
เดี๋ยว อืม แปด หก เจ็ด ชิป ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ชิป สอง สาม สี่ อืม ประมาณนี้ นับ ตอนที่ผมโดนขโมย ผม ผมไม่เคยโดนขโมย เพราะว่าดูดิ จะให้ขโมยยังไงอะ แล้วอยากจะขโมยไอ้นี่ แต่ว่าเขากดไม่ได้ สมน้ำหน้า ห้าห้าห้าบวก ช่างเหอะมันก็แค่นั้น อ่า ฉันคิดว่าไฟดิสโก้นะ เพื่อนผมก็ไฟดิสโก้เหมือนกัน อืม งั้นก็ขอจบเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เออ